ปลายอดนิยม
มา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 
ปลาอีแกะแล้ว
มามามา ปลาเปิดหน้ารอกให้ผม ปลาอันตรายครับมาดูปลาอันตรายกัน ที่นักตกปลาของเรา นะครับต้องควรระวังอย่างยิ่งเลยนี่แหละไอ้ยักษ์หัวโขนเลย
ได้เหรอ
โอ้ยใครจะไปกินมัน
อร่อยใช่ไหม
โอ้ยคนก็บอกว่าอร่อยไอ้อุบเขากินไอ้อุบนู่นไอ้อุบอันนี้ไอ้สิงโตไอ้หัวสิงโต ไอ้อุบมันก็อีกอย่างหนึ่ง ปลาที่อยู่ตามแนวปะการังอันตรายจะตาย ไอ้อุบที่เขากินไอ้อุบปลากินเยอะๆไปกินอะไรของมันเสี่ยง
กินปลากระเป้าแม่งเลยหมดเรื่อง
นะครับของกินเยอะๆไปซื้อไก่กินก็ได้นะครับ นี่ครับ โดนบ่อยนะครับ ปลาชนิดนี้นะครับถ้าเราตกปลาในตามแนวหิน นะครับแนวหิน นะครับมันน่ากลัวนะครับมันไม่น่ากินนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ ในหลายคลิปแล้วที่ผมลงไปนะครับก็จะเตือนแทบทุกครั้งบางคนเม้นมาเขาก็เม้นสนุกเขานะครับแต่ความเป็นจริงอย่าได้ริ อาจไปลองนะครับ นะครับนี่ครับ นี่ ชื่อของมันนะครับ หนังของเขาก็จะเหมือนกับหนังคางคกนะครับสากๆนะครับรอยปุปะนะครับเป็นหนังปลาเกล็ดปลาหนังนะครับ นี่เลยลักษณะแบบนี้นะครับ ออกสีน้ำตาลนะครับ ปากใหญ่ๆเหมือนปลาเก๋าหรือบางคนเขาจะเรียกเหมือนปลาบูนะครับ แต่ที่นี่เขาจะไม่กินกันนะครับตัวแค่นี้เองนะครับอย่าไป กินมันเลยครับอย่าไปเสี่ยงกับมันนะครับบางคนเขาบอกโอ้ยบ้านเขากินกันต้มยำโอ้ยปล่อยเขาครับ นะครับทางที่ดีอย่าไปยุ่งกับเขา นะครับ ปล่อยแล้วก็ปล่อยเขาไปนะครับกลับสู่ท้องทะเลบางคนเขาว่าอ้าวปลามีพิษทำไม ไม่ทำลายทิ้งมันระบบนิเวศเขามาแบบนั้นจริงไหมป๋า
ใช่ครับ
ระบบนิเวศเขามาแบบนั้นเราปลาไหนที่กินได้เราก็เอา
หลากหลาย
มันแค่อันตรายเราก็เอามาเตือนกัน ระบบนิเวศของเขามันจะได้ไม่เสียไง ปลาพวกนี้มันก็กินอันนี้เหมือนกันกินอาหารปลาเล็กเหมือนกัน คนว่ารู้ว่าทำไมเป็นปลามีพิษทำไมไม่ฆ่าเขา ถ้าฆ่ามันก็เสียระบบนิเวศหมดปลามันเป็นธรรมชาติ เราก็ปล่อยเขาไปเหมือนเดิม ก็แค่นั้นเองไม่จำเป็นต้อง ฆ่าเขานะครับ เพราะถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขาเขาก็เหมือนไม่ยุ่งกับเราใช่ไหมป๋าติดเบ็ดเราเราก็ปล่อยแค่นั้นเอง นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับ